สวัสดีจ้า มาถอนหญ้าซอยกันเด้อบาดนี้เด้อ ค่อยเก็บอันนี้ออกก่อนเนาะจ้ะ หมากเกาลัด หมากบ่แม่นอันนั้นดอก เปลือกมันจ้ะ ก็สามารถเก็บ มันต้องเก็บออกจ้ะ มันว่ามันหนามเนาะ พุ้นน่ะ เป็นแทงเจ็บ เจ็บว่ามันเข็ม เก็บออกจากป่า ยายลีจะถอนหญ้าออกจักหน่อยเนาะ มันรกโพด ปีหน้ามันสิรกคักกว่าเก่าหั้นนะ ยายลีก็เลยถือโอกาสมาถอนหญ้าเพิ่นจักหน่อยเนาะ สิได้เอาลงถังขยะจ้ะ เพราะซั้นมันย่างบ่ได้เด้ในป่าหญ้าพุ้นน่ะ มันหนาม มันแข็งแรง มันแหลม เก็บไปจ้ะ ว่าสิไปเก็บเห็ดก็บ่ได้เก็บ หมู่เจ้าเอ้ย เห็ดบ่ออกปีนี้ เฮ็ดจั่งใดสิได้กินเห็ดยายลี เห็นเพิ่นเก็บผักอยู่โป๊ะโป๊ะอยู่ ปีกายยายลีก็ได้เก็บอยู่เด้ แต่ปีนี้บ่ได้เก็บจ้ะ เห็นเอะ ปีนี้เก็บอันนี้ล่ะนี่ เป็นหนามก็เป็นหนามโพด ปีกายยายลีก็บ่ค่อยได้เก็บน้อยๆ เด้นี่ ปีนี้เอามันออกก่อนจ้ะ มันจะเปื่อยเนาะ เก็บไปซั้นล่ะจ้ะ เฮ็ดไป เทิงเก็บเทิงเอออยู่นี่ล่ะ มันเป็นหนามอีหลีเด้ บ่ได้เว้า ยายลีบ่ได้เว้าโพดเด้ แต่เพิ่นไปเก็บเพิ่นก็ต้องใส่ถุงมืออย่างหนาพุ้นจ้ะ ยายลีคิดผิด ให้คิดถืก ปลูกต้นนั้นเกาลัดนี่ซั้นน่ะ เพื่อสิได้กินหมากเนาะจ้ะ ฮอดยามนั้นก็สิจั่งซี้ล่ะ เก็บแต่หมากเปียกมันขึ้นอยู่นี่ล่ะ มันฮกคักโพด ยายลีก็เลยก็ถอนเพิ่นออกจักหน่อยเนาะ อันบลูเบอร์รี่อะนะ จักหน่อยหนาวมาก็สิบ่อยากเข้ามาใกล้ในสวน ตอนนี้มันอยู่จ้ะ มันบ่หนาวเนาะ มื้อนี้มันบ่หนาวเลย มื้อนี้อากาศถือว่าโอเคเลยล่ะมื้อนี้ เฮ็ดสวนเนาะ โอ้ย ปักมือเนาะ ปักมืออีกแล้ว ปักมือต้องฟ้าวออกเด้อจ้ะ โอ้ย ยังบ่ได้เอาแว่นมา บ่เห็นหุ่ง เจอแจ็คพอต น้ำมันนี่ต่ำ จะปลูกไว้บ่ซั่นเด้ มันคือหนามหลายแท้ซั่นเด้ มันโลนบ่ได้หมด แต่มันตัวมันยังเต็ม เลอะหนามกับปัก โอ้ย จะได้ไปบ่งหนามก่อนดอก